เรื่องเชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดนี้
โอ้โหตายพ่อคุณเอ้ยเปิดก่อนได้ปูด ตายแล้ว โถพ่อคุณเอ้ยตายอุ้ยตกใจเลย
แต่ทำไมพี่หนุ่มมียิ้มมุมปาก
ไม่ไม่ใช่ฮะ
<laughs> จิตใจจิตใจพี่ทำด้วยอะไรนี่ <laughs> ไม่สนับสนุนความรุนแรงแต่ว่า
อืมเราไม่สนับสนุนความรุนแรงจริงๆ
อืม
คู่ขัดแย้งกันเยอะ
ค่ะ
เนี่ยคู่ขัดแย้งกันเยอะนะครับผมก็เป็นคู่ขัดแย้งกับคนหนึ่ง
อืม
อ่าเพราะว่ามีการฟ้องร้องกันอยู่เหมือนกันแล้วก็เดี๋ยวจะมีคดีที่ผมจะฟ้องเขาเพิ่มอีกด้วย
อือหือเรียกได้ว่าเมื่อเช้านี้นะคะยังเดือดเลยทีเดียวค่ะ เมื่อทนายธรรมราชนะคะทนายความจากคดีเชื่อมจิต ถูกชายปริศนานะคะบุกปากกลางวงสื่อจนล้ม จากประเด็นนี้เองค่ะทางด้านของหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยนะคะพิธีกรชื่อดังค่ะ เห็นคลิปถึงกับร้องเสียงหลงนะคะ ตายแล้วพ่อคุณเอ๋ยเปิดก่อนได้ปูด พร้อมกับยิ้มมุมปากผมไม่สนับสนุนความรุนแรง เชื่อเหลือเกินค่ะว่าหลายคนนะคะคงจำได้ดีที่ก่อนหน้านี้ทนายธรรมราชค่ะทนายความของแม่ลูกในคดีเชื่อมจิต แล้วก็เกิดกระแสสังคมตามมามหาศาลรวมไปถึงการที่ทนายธรรมราชนะคะออกมาใช้ข้อความรุนแรงในโซเชียลมีเดียอยู่บ่อยครั้งค่ะ และทนายธรรมราชนะคะยังเคยออกมาข่มขู่หนุ่มกรรชัยนะคะพิธีกรรายการโหนกระแสที่เป็นคนเปิดเรื่องเชื่อมจิตนี้ว่าจะมีการตรวจสอบภาษีหนุ่มกรรชัยนะคะ และหนุ่มกรรชัยค่ะก็บอกว่าไม่กลัว ถ้าจะสอบตนเนี่ยตนก็จะสอบทนายธรรมราชเหมือนกันนะคะ จนถึงขั้นที่ทนายธรรมราชค่ะโดนสภาทนายความเรียกเข้าไปว่ากล่าวตักเตือนค่ะ แต่ระหว่างนั้นนะคะก็จะเห็นได้ว่าทางด้านของทนายธรรมราชนะคะดูจะไม่สะทกสะท้านสักเท่าไหร่นักค่ะ ก็ยังคงออกมาแซะหนุ่มกรรชัยโตกันไปมาอยู่ไม่จบนะคะ ตามที่ TOP DARA เนี่ยได้นำเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะจะเห็นได้ว่าใครที่เปิดประเด็นกับศาสนาพุทธก็จะถูกทนายธรรมราชต่อว่าหรือกระทั่งแจ้งความไปด้วยนะคะ รวมไปถึงอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมค่ะที่ได้ออกมาพูดในรายการโหนกระแสว่า การที่เราเนี่ยจะเอาเงินไปสร้างวัตถุมงคล สร้างวัดวาอารามวิหารศาลาโรงธรรมใหญ่โตเนี่ยเอาไว้ให้หมาเดินเกาขี้กากในศาลา อย่างนี้มันสร้างตัวเอาให้ขี้นกเนี่ยอยู่ในศาลาเต็มไปหมดคำถามคือมีใครใช้ศาลานั้นไหมไม่มี เพราะมันใหญ่โตเกินกว่าเหตุ เป็นการสร้างเพื่ออยากได้ศรัทธาสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันดูยิ่งใหญ่ค่ะ ทนายธรรมราชนะคะยังบอกอีกว่าข้อความนี้ของอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ยเป็นการเหยียดหยามศาสนาผิดตามปอาญามสองศูนย์หกนะคะแล้วก็พรบคอมพิวเตอร์ค่ะและตนนะคะจะเข้าไปแจ้งความดำเนินคดีค่ะ ทั้งนี้นะคะทนายธรรมราชค่ะได้จัดแถลงข่าวหน้ากองปราบนะคะว่าตนเนี่ยมาที่กองปราบในสี่เรื่องคือหนึ่งนะคะแจ้งความอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมตามประมวลกฎหมายอาญามสองศูนย์หกและพรบคอมพิวเตอร์สองสอบถามเรื่องเชื่อมจิตเอาพยานเนี่ยเพื่อนัดวันมานะคะให้การเพิ่มเติมสามมีการยึดทรัพย์อดีตภรรยาของนายบุญเชิดกิตติธรังกูลรองผอ.สำนักพุทธนะคะจากคดีเงินทอนวัดหรือยังเสียเรื่องดูคาติค่ะ
คนตื่นตื่นธรรมนะครับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ข้อหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองศูนย์หกแล้วก็พรบคอมนะครับ แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเรื่องเชื่อมจิตนะครับเชื่อมจิตก็คือมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่อง จะเอาพยานมามาให้การเพิ่มเติมว่าจะนัดวันมาให้การนะครับ เรื่องที่สามก็เรื่องสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติที่ผมมาร้องที่บกปปปว่า ได้ยึดทรัพย์จำเลยพรเพ็ญกิติธรังกูลซึ่งเป็น ภริยาของรองผอ.บุญเชิด แล้วหรือยังที่ผมได้ มอบพยานหลักฐานไว้ให้ตรวจสอบนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่ เมื่อกี้สามเรื่องใช่ไหมเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องเอ่อ เกี่ยวกับเมื่อกี้สามเรื่องนะ สามเรื่องอ่ะ อ่ะสามเรื่องสามเรื่องไม่ไม่ใช่สี่เรื่อง อ่ะอ่ะเรื่องที่สี่ก็คือเรื่องดูคติ ดูคติที่ที่ที่เขามาแจ้งความจะมาถามว่าได้แจ้งไหมและแจ้งข้อหาอะไรรายละเอียดไงผมจะได้ฟ้องกลับนะครับสี่เรื่องครับสี่เรื่อง
ส่วนเรื่องของคนตื่นธรรมนั้นนะคะเกิดจากการที่อาจารย์เบียร์ค่ะไปกล่าวข้อความว่าพระได้เงินได้ปัจจัยแล้วเอามาสร้างวัดใหญ่โตเพื่อให้เอาหมาเนี่ยเดินเกาขี้กากสร้างไว้ให้นกเนี่ยมาขี้ใส่สร้างไว้ใหญ่โตเพื่อให้คนมาทำบุญตนมองว่านี่คือการเหยียดหยามศาสนามีการพูดองค์ประกอบภายนอกครบแต่ในเรื่องเจตนาภายในเนี่ยต้องให้เขามาอธิบายอีกทั้งนะคะการสอนธรรมะของอาจารย์เบียร์ทำให้เกิดการเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาตนจึงรวบรวมพยานหลักฐานมาให้กองปราบค่ะ
กรณีที่ ไปออกรายการ รายการโหนกระแสเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลานะครับยี่สิบเอ็ดตุลาที่ผ่านมานี่แหละแล้วไปกล่าวข้อความทำนองว่า พระเนี่ยสร้างศาลาคือหาเงิน ได้เงินได้ปัจจัยจากทำนองนะได้เงินได้ปัจจัยจาก พุทธศาสนิกชนหรือคนทำบุญแล้วเนี่ย ก็นำไปสร้างวัด ศาลาวิหารโรงธรรมใหญ่โต เพื่อให้หมามาเดินเกาขี้กาก อันนี้ประเด็นแรกประเด็นที่สอง บอกว่าสร้างไว้ให้นกมาขี้ใส่ แล้วก็สร้างใหญ่ๆโตๆเนี่ยที่สร้างกัน สวยงามอลามใหญ่ๆโตๆเนี่ยเพื่อให้คนเนี่ย มาทำบุญ เนี่ยเจตนาของเขาไปอย่างเงี้ยผมมองว่าไอ้พฤติการดังกล่าวเนี่ยมันเข้าข่ายตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองศูนย์หกที่บอกว่า ผู้ใดก็ตามแต่ที่ไป กระทำการใดที่เป็นกับสถานอันเป็น คือวัตถุหรือสถานอันเป็นที่เคารพของเหล่าหมู่ชนใดก็หมายความว่าทุกศาสนานะครับที่ไปเราไปกล่าวถึง วัตถุหรือสถานอันเป็นที่เคารพเนี่ย ถ้าเป็นศาสนาคริสต์ก็คือเป็นโบสถ์ถ้าเป็นศาสนาอิสลามก็คือมัสยิด ถ้าไปพูดในลักษณะลักษณะแบบนี้กับสถานอันเป็นที่เคารพของศาสนาใดก็ตามแต่มันเข้าข่ายความผิดนี้ทีนี้ผมก็ดูข้อเท็จจริงแล้วนะครับมันมีการพูดองค์ประกอบภายนอกเนี่ยครบ แต่เห็นเขาไปออกรายการรายการหนึ่งนะครับกับอาจารย์ แล้วก็มี รองประธานมหาหมีไปให้ความความเห็นมาพูดชื่ออะไรก็ได้ช่องแปดของอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาก็บอกว่า มันขาดเจตนาไอ้ตรงนี้ผมว่าในเรื่องของเจตนาเนี่ยเดี๋ยวให้ตำรวจก็ชี้ แต่ผมมาได้เรื่องขององค์ประกอบภายนอกเนี่ยมันครบมีเรื่องราวเกิดขึ้นจริง แล้วก็ครบองค์ประกอบแต่ในเรื่องของเจตนาภายในของเขาเนี่ยมันจะครบองค์ประกอบภายในหรือไม่ก็เดี๋ยวให้เขามาตอบให้เขามาอธิบายแล้วกันแต่ผมก็จะมีหลักฐานอื่นมาประกอบด้วยครับอันนี้คือข้อหนึ่งแล้วก็ พระมหาท่านหนึ่งก็บอกว่าการสอนธรรมะของอาจารย์เบียร์เนี่ยมัน มัน มันเป็นในลักษณะที่คือเป็นการยกข้ออรรถข้อธรรมแต่เวลาอธิบายในมุมมองแล้วก็ในหลักคำสอนหรือการอธิบายของอาจารย์เบียร์เนี่ยมันอาจจะทำให้ มันไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้เกิดการเสื่อมศรัทธา ในพุทธศาสนานะครับยกตัวอย่างกรณีที่ผมว่าเมื่อสักครู่นี้ครับ การพูดของเขาแล้วก็เทียบกับเทียบเคียงกับที่ผม มาเมื่อวันที่ยี่สิบกันยายนที่แล้วนะครับผมโพสต์ข้อความที่ผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาที่ปอทเนี่ยของผมข้อเท็จจริงคือผมโพสต์ข้อความว่า เชื่อมจิตเป็นคำสอนของพระเจ้าเท่านี้เลย ผมถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่านำข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์แล้วอันนี้ผมถอดข้อความมาเนี่ยมันใช้คำพูดเนี่ยพูดอยู่ประมาณนาทีกว่าสองนาที แต่ด้วยข้อความด้วยองค์ประกอบเนี่ยใครไปได้ยินได้ฟังแล้วมันมีการตัดทำเอ่อเป็น digital footprint ไปลง YouTube TikTok เต็มไปหมดนะครับ มันทำให้เกิดการเสื่อมศรัทธาในพุทธศาสนาก็จึงรวบรวมพยานหลักฐานมามอบให้กับเอ่อเป็นกองปราบกองปราบ อยู่ฝั่งฝั่งทางนู้นนะครับเป็นของกองปราบ ประมวลกฎหมายอาญามาตราสองศูนย์หกนะครับ
แต่นะคะในระหว่างที่ทนายธรรมราชค่ะกำลังให้สัมภาษณ์นั้นก็มีชายปริศนานะคะบุกเข้ามาปากทนายธรรมราชดังเปี้ยค่ะเสียงดังสนั่นนะคะจนนักข่าวเนี่ยวงแตกและทนายธรรมราชนะคะก็ล้มลงด้านทนายธรรมราชนะคะเมื่อลุกขึ้นมาได้ค่ะก็บอกให้จับชายปริศนาคนดังกล่าวนะคะและจะบุกเอาคืนแต่ตำรวจและคนโดยรอบนะคะได้กันทั้งสองคนเนี่ยเอาไว้ได้ค่ะพร้อมกับเอาตัวชายปริศนานะคะเข้าไปในตึก แต่เหมือนชายคนดังกล่าวนะคะก็ได้ตะโกนด่าด้วยคำหยาบคายต่อค่ะว่าไอจุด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 ดูหมิ่นศาสนาอันนี้อาจจะดูหยาบไปนิดนึงนะคะคุณผู้ชม
เรื่องเชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดนี้ เฮ้ยจับไว้จับไว้ อย่าทำร้ายเขาอย่าทำร้ายเขาจับไว้เฉย
จากประเด็นนี้เองนะคะล่าสุดหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยค่ะพิธีกรชื่อดังนะคะก็ได้ออกมาอ่านข่าวขยี้ยับผ่านรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ในวันนี้ค่ะหนึ่งพฤศจิกายนร่วมกับคุณหมวยอริสลานะคะกำธรเจริญโดยได้เริ่มเผยว่าเป็นเรื่องของอาจารย์เบียร์ค่ะคนตื่นธรรมที่มาพูดในรายการโหนกระแสในเรื่องของการสร้างศาลานะคะสร้างโบสถ์สร้างวิหารว่าอะไรใหญ่โตเนี่ยสร้างไปทำไมสร้างให้หมาเนี่ยไปเกาขี้กาขี้เลื้อนหรอให้นกไปขี้ให้นกไปอยู่หรอคืออาจารย์เบียร์เนี่ยมาออกโหนกระแสแล้วอาจารย์เบียร์เนี่ยได้ตอบคำถามในเน็ตในเน็ตเขาก็ถามมาว่าจริงๆแล้วอย่างพระเครื่องเนี่ยเราจำเป็นต้องห้อยไหมอาจารย์เบียร์ก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านไม่ได้มีการสอนไว้ว่าให้มีการไปสร้างพระพุทธรูปหรือไปสร้างพระที่ห้อยคอหรือแม้กระทั่งศาลาก็ไม่จำเป็นต้องไปสร้างให้มันใหญ่โตไปสร้างใหญ่โตทำไมซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ใจหรือคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยสร้างศาลาใหญ่โตสร้างทำไมไม่สร้างประโยชน์จริงๆแล้วแกต้องการจะพูดว่าศาลาเนี่ยเราสร้างเล็กๆแต่เราใช้ธรรมะเข้าไปเกาดีกว่าคือแกพยายามจะพูดอย่างนั้นตามคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ฝั่งของทนายธรรมราชนะคะแกมองว่าเรื่องนี้เป็นการหมิ่นศาสนาเพราะหลายคนเนี่ยเขาก็ไหว้พระกันนะคะและพระบางรูปก็บอกว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยพูดแบบนี้ไปหมิ่นนะทำไมคนสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาก็เรื่องของเขาอาจารย์เบียร์เนี่ยมาพูดแบบนี้ได้ยังไงมันทำให้พุทธเนี่ยดูเสื่อมเขาก็เลยไปร้องที่กองปราบค่ะ ก่อนที่หนุ่มกรรชัยนะคะจะออกมาจี้จุดขยี้ยับทนายธรรมราชต่อว่าแต่ระหว่างที่ทนายเนี่ยกำลังพูดอยู่คือง่ายๆแกต้องการมาเปิดแผลคนตื่นธรรมเพราะแกเนี่ยมาเปิดเลยว่าเรื่องนี้มันลบหลู่นะมันไม่ดีกับพุทธนะทำอย่างนี้ได้ยังไงเพราะเท่าที่ดูข้อความคนส่งเรื่องนี้มาเยอะมากในเพจโหนกระแสก็ดีหรือทางช่องก็ดีว่าทนายเนี่ยเตรียมเรื่องนี้มานานแล้วเพราะแกเนี่ยประกาศมาตลอดว่าเดี๋ยวจะร้องคนตื่นธรรมแล้วเมื่อวานเนี่ยพระปีนเสาก็มาทางฝั่งทนายธรรมราชเองก็ได้มีการไลฟ์พูดถึงเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันมีการไปลงภาพบางภาพเนี่ยขออภัยนะอาจจะไม่เหมาะสมด้วยซ้ำไปในมุมของศาสนาบางศาสนามันหลากหลายเรื่องมากเลยแล้วก็ปรากฏว่าขณะที่ทนายธรรมราชเนี่ยกำลังคุยกับนักข่าวอยู่ปรากฏมีภาพนี้ออกมาผมไม่สามารถบรรยายภาพได้จริงๆ
เรื่องเชื่อมจิตเนี่ยผิดอย่างนั้นผิดนี้
และจากคลิปนี้เองนะคะทำเอาหนุ่มกรรชัยค่ะร้องลั่นตายแล้วโถตายแล้วพ่อคุณโถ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 แล้วก็หันไปคุยกับคุณหมวยต่อว่าเห็นทันไหมทางด้านคุณหมวยนะคะก็ตอบทันทีว่าไม่ทันค่ะด้านหนุ่มกรรชัยนะคะก็ไม่รอช้าบอกทีมงานทันทีว่าอ่ะดูอีกทีสิซึ่งจากคลิปเดิมนะคะดูเหมือนหนุ่มกรรชัยจะยิ่งขยี้หนักกว่าเดิมค่ะว่าตายแล้วโถพ่อคุณเอ้ยตายตกใจเลยพร้อมทั้งหันไปหาคุณหมวยอีกรอบนะคะแล้วบอกว่าดูไม่ทันเหรออ้าวไปดูอีกพี่หมวยเขาดูไม่ชัด โดยหนุ่มกรรชัยนะคะได้บรรยายสถานการณ์ว่าจริงๆเนี่ยมีหลายมุมนะตอนแรกเนี่ยผมเห็นทรงนี้นึกว่าเป็นพี่นักข่าวชื่อพี่อ้วนรูปร่างแกแบบนี้เลยแต่ไม่ใช่พอผมเห็นเปี้ยงผมยกหูโทรหาพี่อ้วนเลยพี่อ้วนไปทำเขาทำไมพี่อ้วนบอกว่าไม่ใช่ครับผมอยู่ข้างบนปรากฏว่าคนละคนแต่คล้ายกันมากเลยซึ่งระหว่างนั้นนะคะทางรายการก็ได้เปิดคลิปที่ทนายธรรมราชโดนตบนะคะขยี้ต่ออีกค่ะพร้อมอุทานอีกครั้งว่าอู้หูตายพ่อคุณเอ้ยเปิดก่อนได้ปูดโอ้โหจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็ได้เข้าไปควบคุมสถานการณ์ได้แยกทุกคนทุกฝ่ายออกจากกันทางฝั่งของทนายธรรมราชนะคะก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนต่อบอกว่าแพ่งอาญาเอาเต็มที่แบบนี้เขาเรียกว่าหมาลอบกัดค่ะ
เต็มที่ครับแพ่งอาญาคือไอ้หมัดเดียวของเขาเดี๋ยวเขาจะรู้ว่า
อืม
โอ้ยตาแดงๆเลยนะ
หลังจากนี้เขาจะเจออะไร
ค่ะ
นะครับพี่น้องผมไม่ยอมแน่นอน
เหมือนห่อเลือดอะค่ะ
พี่น้องผมไม่ยอมแน่นอนตอนนี้ขังขังแล้วครับผมเอาผมเอาเต็มที่ครับอย่าอย่ามาชกหน้าสื่อแล้วแล้วหลังบ้านมาเคลียร์กับผมไม่มีทาง
อ่
อ่า
อืม
า
ไม่ได้ดูเลยผมก็ผมผมก็จอดอยู่นี่คือไม่คิดว่าสถานที่อันเป็น ที่เคารพของประชาชนชาวไทยที่บอกของป่าปลอดภัยที่สุดเนี่ยจะมากล้าทำพฤติการต่ำช้าอย่างนี้ผมไม่ใช่สิทธิตามกฎหมายนะครับ
นี่
ต่อหน้าสื่อมวลชนไอ้พวกนี้คือพวกป่าเถื่อนเดี๋ยวต้องไปสืบว่า ใครอยู่เบื้องหลัง ใครสั่งมันมาผมกับคนนี้ไม่เคยรู้จักกันเพราะฉะนั้นงานนี้นะครับ เนี่ย พยานเต็ม เดี๋ยวเขาจะได้รู้ว่าไอ้ที่เขาทำพฤติการแบบนี้สิ่งที่เขาจะเจอต่อไปจากนี้ เขาจะเจออะไรบ้าง
แสดงว่าคิดว่าอาจจะมีคนจ้างมาไหม
อืม
ผมก็ต้องประเมินไว้ก่อนเพราะผมกับเขาไม่รู้จักกัน
ครับ
อ่าใครจ้างมาก็รับไม่ไหวนะครับรับไม่ไหวแล้วกัน
อืม
อืม
ก็ตอนตอนนี้ยังไม่ได้สงสัยใครเป็นพิเศษแต่ว่าตอนนี้ก็คือคนที่ คนคนที่มาชกเมื่อกี้ใช่ไหมครับอันนี้เขาเรียกว่าหมาลอบกัด
อืม
คล้ายๆกันพฤติการมันคล้ายๆคือมาชกจากข้างหลัง
เคยคุ้นหน้าคุ้นตามาก่อนไหม
ไม่ไม่รู้จักเลยไม่รู้จักเลย
ยืนยันไม่รู้จักเลย
ไม่รู้จักเลยครับไม่รู้จักเลย
แต่เมื่อกี้ตอนที่เข้ามาทำร้ายเป็นจังหวะที่เรากำลังแถลงเรื่องคนตื่นธรรมมาบอก
เอ่อก็ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าของผมทำละวันนี้ผมมาสี่เรื่องไงมาทั้งในเรื่องของเอ่อของเชื่อมจิตนะครับ
อืม
แล้วก็เอ่อแล้วก็ คนตื่นธรรมที่มีไปเมื่อวานใช่ไหมครับแล้วก็หลายเรื่องคือคือคดีของผมเนี่ยคือในในฐานะที่เป็นทนายความเนี่ยนะครับมีคู่กรณี คือคือเรายืนอยู่บนความขัดแย้งของคู่กรณีเพราะฉะนั้นยังไม่ปักใจว่าเป็นฝ่ายไหน แต่ว่าที่แน่ๆไอ้ที่ไอ้สิ่งที่เขาออกหมัดมาวันนี้แล้วเขาจะได้รู้ว่าสิ่งที่เขาจะเจอต่อไปในอนาคตอ่ะมันจะคุ้มไหม
ที่ที่มันเป็นหมัดหรือว่าเป็นตบ
เอ่อน่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นหมัด
เพราะเมื่อกี้ replay ดูมัน
เป็นตบใช่ไหมก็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 ไม่รู้แต่ก็แรง
แล้วเมื่อกี้เขา
แรง
โดนโดน
อืม
ส่วนเรื่องโดนทำร้ายร่างกายเมื่อกี้
ก็เต็มที่ครับแพ่งอาญาคือไอ้หมัดเดียวของเขาเดี๋ยวเขาจะรู้ว่าหลังจากนี้เขาจะเจออะไร
นอกจากนี้นะคะหนุ่มกรรชัยค่ะยังออกมาเผยต่อว่าก็ต้องบอกเลยว่าเราเนี่ยไม่สนับสนุนความรุนแรงนะครับก่อนที่คุณหมวยนะคะจะทักขึ้นว่าแต่ทำไมพี่หนุ่มเนี่ยมียิ้มมุมปากจิตใจพี่ทำด้วยอะไร ไม่สนับสนุนความรุนแรงแต่แล้วก็มีการทำท่ายิ้มมุมปากนะคะ ซึ่งหนุ่มกรรชัยก็ยังย้ำว่าไม่สนับสนุนความรุนแรงจริงๆครับ แต่วันนี้วันศุกร์เงินเดือนออกเลยดีใจ ได้เงินเดือนแล้วจะได้ไปพักสักสองวันเสาร์อาทิตย์ พร้อมบอกอีกด้วยว่าต้องตามไปดูว่าทนายธรรมราชเนี่ยจะเอายังไงต่อไปนะคะ เพราะแกก็บอกว่าคู่ขัดแย้งแกเยอะ ผมก็เป็นคู่ขัดแย้งแกคนหนึ่งเพราะว่ามีการฟ้องร้องกันอยู่เหมือนกันดูซิตาเนี่ยเส้นเลือดเนี่ยในตาเนี่ยแตก โดยในระหว่างนั้นนะคะหนุ่มกรรชัยก็เล่าต่อนะคะว่ามีคนบอกว่าให้เชิญทนายธรรมราชกับมือตบเนี่ยให้มาออกรายการหน่อยได้ไหมใจเย็นๆแต่จริงๆอันนี้ต้องพูดตามหลักความเป็นจริงอย่างหนึ่งนะถ้าเกิดมีประเด็นกันจริงๆเป็นคู่พิพาทก็ใช้กฎหมายในการไปต่อสู้กันอย่าใช้ความรุนแรงแบบนี้ผมเองกับทนายธรรมราชเนี่ยก็เป็นคู่ขัดแย้งกันเขาฟ้องผมมาผมก็ต่อสู้ตามกระบวนการไปผมก็มีแจ้งความเขาตำรวจเองก็สั่งฟ้องที่อัยการแล้วต้องลองดูอัยการจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวจะมีคดีที่ผมจะฟ้องเขาเพิ่มอีกมีที่มาที่ผมดูเนี่ยผมไม่สบายใจมันเหมือนเป็นการหมิ่นประมาทผมบางเรื่องเนี่ยผมจะใช้กฎหมายนี่แหละครับเข้าไปพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดถึงผมเนี่ยมันไม่ถูกต้องนะครับบางเรื่องเนี่ยมันต้องไม่ล้ำเส้นกันถ้าล้ำเส้นก็ต้องใช้กฎหมายอย่าไปรุนแรงอย่าไปทำอะไรกันแบบนี้นะครับผมไม่เป็นห่วงอะไรนะถ้าเกิดรุนแรงแล้วเขาเป็นอะไรขึ้นมาเวลาผมขึ้นศาลเดี๋ยวแกไม่ได้ไป อย่างไรก็ตามนะคะล่าสุดทางด้านของทนายธรรมราชค่ะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะว่าแก๊งอันธพาลตำรวจสอบสวนกลางรวบตัวไว้แล้วไม่มีคำว่ายอมความดำเนินคดีถึงที่สุดแถมนะคะยังได้โพสต์รูปคนลงมือก่อเหตุค่ะพร้อมแคปชั่นเด็ดที่ว่าใจร้อนนอนที่แคบเตรียมขยายผลผู้จ้างวานยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมเจ้าตัวค่ะยังออกมาโพสต์ต่อนะคะว่าพฤติกรรมอุกอาจรุนแรงก่อเหตุในสถานที่ราชการคัดค้านการประกันตัวค่ะ ทั้งนี้นะคะพี่หนุ่มกรรชัยค่ะยังกล่าวทิ้งท้ายว่าวันนี้นะคะแพรรี่ไพรวัลย์และก็อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมจะมานั่งที่โหนกระแสด้วยละค่ะส่วนเรื่องราวนะคะจะเดือดระอุขนาดไหนต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA ในคลิปหน้าอย่ากดเลื่อนผ่านนะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้าอย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ